โอ้ยกูตก
โอ้โหนั่นไงโดนแล้วหนึ่งนัด
อืม
นี่เครียดคือหล่นโคตรเร็ว
อืม เอ้ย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  เอ้ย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  เจ๋งมาก อืมอืมอืม อืมดับ
เฮียเล่นล่วงอ่ะ
สวย
เทพอ่ะเรื่องนี้เทพอ่ะชอบอ่ะ
โอ้ฟินตัวคอมมึงแต่งสวยจังวะชาตินี้กูไม่เคยเห็นมึงแต่งตัวละครสวยขนาดนี้
เฮ้
มา
จัดให้ฮะ ตัวต่อไป
ลงไปฟิน
แป๊บเดี๋ยวไปรอแป๊บรอแป๊บ
ลงไปข้างล่าง ไม่เอาเกลียดเรือ
โอ้โหเด้ไม่เหลือเด้
เอาจริง
มาใครสู้เขามาเรือ
ขอเวลา กำลังซื้อของครับแน่นอน
เออ
เฮ้ยบอกจะให้เราสู้กันดี
กำลังจะซื้อของกำลังจะซื้อของใช่ไหม
เฮ้ย
กำลังซื้อของเหรอกำลังจะซื้อของ
เด็ก
อย่า
เลือดไหลกลาง
โอ้ยอย่า เฮ้ยคือกูวิ่งแล้วจ้ะ
น้ำ
เออฟินเอาให้หมดฟิน เออ
ใครกล้าลงเรือมาเลย
ใครวิ่งมาเจอหน้ากูใครวิ่งมาเจอหน้ากู
เอาตกเอาบอทอด
แม่งมันจับ
เออฟินเล่นแม่งเลยเออ
สามตกตกเรียบร้อยครับ
เออเหี้ยเอ้ย skill กูสัตว์ skill กู ไม่ได้แดกกูหรอกครับ นี่ไง
ลอยอีกเอาเข้าไป
นี่ไง
โกงนะ
รุด ว้า
โอเค
วิทยา อมรก็ได้อมรก็ได้นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยอย่า นี่ อย่านะนี่ไง
เพื่อตก บอลส่งมาแป๊บซื้อของครับ
มามอบก็ดีๆ มามอบเจ็บไม่มอบเจ็บเจ็บ คือเขาเมนตามใครมา โอ้ยมันมามันเอา เจ็บ มาดิ เฮ้ยควาย ไปฟินมันโดดมันโดดมันโดด รับระเบิดไปเต็มๆ ไม่รอดไม่น่ารอดไม่รอดแน่อมรเอ๋ย เฮ้ยปวดหัวปวดหัวกู
skill นี้มันเล่นนี่นะอาวอนโอ้โหโคตรอยาก
skill ตัวแรกแบบ
ไอ้รหัสอะไรนะรหัสอะไรนะ
1 2 3 1
4 2 3 1 P เหรอ
โอ้ย ไอ้สัตว์เตะขาเตะขาเตะโอ้ยเหี้ยกูตกลืมเล่นเลย
ไอ้รหัสอะไรนะ
อส
รหัส
เป็น
4 2 3 1
โอ้ย
ขอบจ๋า
โอเคซื้อของอยู่ดีมันก็มาให้
โอ้เหนื่อย
ไม่จบเสีย
สักตาอีกสักตา
มันซื้อของอยู่มันก็ไม่ซื้อ
รอบอสมาอีกสักตาหนึ่ง แล้วจบตานี้ก็อีกสักตาหนึ่ง
มาแล้วแบบ
แล้วก็เราก็บอกว่า
ใครมาเดี๋ยวแน่จริงใครหน้าข้ามมา
มาดิแน่จริงอ่ะใครมาบนเรือได้โคตรใจอ่ะเอาจริงอ่ะ
รู้ทันนะแบบยาว
เดี๋ยวก่อนอื่น วางอุปกรณ์ไว้ก่อน
พวกมึงอาจจะแข็งแกร่งขึ้นควาย
เล่นอะไรเนี่ยกำลังใส่ของ
ใคร ควายอ๋อ กูมาแล้วแฮะ
โอ้รู้สึกว่าตัวหนักขึ้นมาเลย
เออแน่จริงมา
เอาเดี๋ยวนี้ทำไมมันปรับใหม่อ่ะ
เฮ้ยตกอีกแล้ว
มาแล้วจ้า
โอ้โหเฮียเนี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ยทำไมมันปรับใหม่วะ
ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกว่ะ ฟินลงแม่งลงแม่งเล่นแม่งเออฟิน
ว่ากูเบื่อ skill นี้อะบอลมาก
เออสัตว์
ไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยหมด วิทยามึงเล่นอุ้ยเชี่ยกูฟินมั่วสัตว์ฟินโอ้โห
ตกไป
เพื่อนกูจังนะไอ้กวาง
เออวิทยาเมื่อกี้มึงทำใครตกสัตว์ฟินเล่นดิฟินมึงเล่นทำใครตกนะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ วิทยา มึงทำใครตก มึงทำใครตกไปเมื่อกี้ฮะ
จบอ่ะ
มา ฮะทำใครตกอมรนะ อมรนะฮะ
โอ้โหตีกันทำไม
ฮะ ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะฮะ
ตายเลยครับ
ฮะฮะ
ไปเยี่ยงเลย
ดูด้วยใครเป็นใคร
อาหมอ
ไปไหนไปไหนวิทยา
เอาคุยตก
ไปไหน
สองมันอึดกว่าหมอระวังด้วยนะ
วิทยาไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกวิทยา มึงไม่ต้องไป
ตีมันโดดเร็วจัง
สวย
ตายแล้วเกิดไม่ได้มันพีพีเลย
เล่นเป็นทีมแล้ว
ถ้าตายถ้าตกอะมันจะเกิดไม่ได้
โอ้
โอ้
เย่
พวกเก็บซื้อตัวมา
จบคิว